เทียบสองงานวิวาห์ ‘แพทริเซีย-พราวฟ้า’ นางเอกวิกสาม เป็นอีกหนึ่งงานวิวาห์สุดยิ่งใหญ่อลังการของวงการบันเทิง โดยคู่รักต่างวัย นางเอกสาวแพทริเซีย กู๊ด หลังจากถือฤกษ์ดีสวมแหวนหมั้นกันไปเมื่อ ยี่สิบ ธันวาที่ผ่านมา โดยงานนี้ก็มีเพื่อนๆดาราคนบันเทิงตบเท้าร่วมยินดี เป็นสักขีพยานรักอย่างล้นหลาม และหนึ่งในนั้นก็คือครอบครัวของซุปตาสาว ชมพู่อารยาที่มาพร้อมหน้าพร้อมตา ห้า คน พ่อแม่ลูก ไม่ว่าจะเป็นน็อตวิสรุต พี่สายฟ้าพี่พายุและน้องเกล บอกเลยว่างานนี้ความน่ารักของทายาทรังสีสิงห์พิพัฒน์อย่างฝาแฝดสายฟ้าพายุ และน้องสาวคนเล็ก ได้รับความเอ็นดูจากบรรดาพี่ๆป้านาอาทั่วงาน เรียกได้ว่าฮอตสุดๆ แย่งซีนบ่าวสาว เรียกว่าเป็นงานช้างของไทยอีกงานเลยก็ว่าได้ แต่ก็ยังมีอีกฝั่งของนักแสดงสาวช่องน้อยสีเช่นเดียวกัน ที่ได้ควงแฟนหนุ่มเข้าสู่ประตูวิวาห์ อีกทั้งยังเป็นงานช้างใหญ่ไม่น้อยหน้าทางด้านสาวแพทริเซียเลยแม้แต่น้อย สำหรับสาวพราวฟ้า ปลูกต้นรักจนสุกงอม ในที่สุดนักแสดงสาวพราวฟ้าการัญชิดา ก็มีหนุ่มมาจับจองเรียบร้อยแล้ว ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหน คือเสี่ยโบ๊ทณัฐเดช วชิรรัตนวงศ์ โปรโมเตอร์มวยเจ้าของค่ายมวยเพชรยินดีนั่นเอง หลังทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานกว่า สาม ปี โดยเมื่อวานนี้ทั้งคู่ได้ถือฤกษ์ดีควงกันเข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีครอบครัวและคนสนิทมาร่วมยินดี และเป็นสักขีพยานรักอย่างมากมาย งานนี้เจ้าสาวพราวการัญชิดา มาในชุดเจ้าสาวสองลุคสองสไตล์ ในส่วนพิธีหมั้นสวมแหวนมาในชุดไทยจักรีประยุกต์สีงาช้าง ที่มีดีเทลปักสุดประณีตดูสวยเรียบหรูไร้ที่ติ และอีกลุคเป็นชุดเจ้าสาวสีขาวบริสุทธิ์ ดูสวยหรูอลังการ พร้อมแอบแซบไว้ ต้องบอกเลยว่าทั้งสองงานนี้เรียกว่าเป็นงานช้างระดับประเทศที่จัดพร้อมกันเลย และเชื่อว่าหลายคนจะต้องจับตามองสองนักแสดงสาวที่ใช้ชีวิตประดุจเจ้าหญิงในเทพนิยาย ที่ได้เจอหนุ่มในฝันและได้มีรักที่ดี แถมทั้งหล่อและรวยมากๆ และต้องบอกเลยว่าสองงานนี้แตกต่างกันคนละสไตล์ แต่ยังคงความหรูหราตามสไตล์ของเศรษฐีเบอร์ต้นๆของประเทศไว้ทั้งคู่